ใหม่ๆกริบๆสวยๆนะครับสลูปแท้ top สุด แล้วเป็นรถไทยอีกต่างหากทุกคนโหหายากนะขับโคตรมัน สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับนี่เลยนะครับเป็นรถ วัยรุ่นยุค 90 เลยนะใครเนี่ยอายุสัก เลข 3 ขึ้นไปแล้วก็อาจจะเป็นรถที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับทุกคนแต่ว่าเด็กๆสักอายุ 20 ลงมาเนี่ยก็เคยเห็นเคยรู้จักกันบ้างแล้วแหละนะครับเพราะรถเนี่ยมันมีสไตล์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้นะครับ โคตรสวยและโคตรโดนนะแล้วผมจะบอกให้นะว่าเจ้า rx-8 คันนี้เป็นปี 2004 นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับโรตารี่เดิมๆเลยแล้วคันนี้เป็นรถไทยแลนด์ด้วยไม่ใช่รถจดประกอบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคันนี้เป็นรถไทยแลนด์ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทุก detail ของมันเป็นอย่างไรแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้ นี่คันนี้นะครับผม อาบน้ำ เปลี่ยนสีทั้งคันเดิมๆของเขานะครับก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะก็ผมก็เลยมองว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันอาจจะดูแบบ ธรรมดาไปหน่อยต้องจัดเทาแลมโบมาเลยนะครับตัวนี้ใส่สีเทาแลมโบมาให้เลยนะทุกคนรอบคันคันนี้ทำมาหลายหมื่นบาทมากๆแล้วเรามาดูด้านหน้ากันตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคันนี้ยังไม่ใช่ minor change นะครับยังไม่ใช่ตัว rx-8 ตัว minor นะตัวนี้เป็นตัวแรกอยู่แต่ว่าชุด part หน้าข้างและหลังเนี่ยผมสั่งใหม่สั่งทำใหม่หมดเลยนี่ก็จะเป็นหน้าแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมสั่งทำใหม่หมดเลยนะครับลิ้นด้านล่างเนี่ยผมทำสีดำด้วยนะ ทำเป็นสีดำหมดเลยนี่ ใหม่ๆกริบๆสวยๆนะครับแล้วคันนี้โอ้โห ต่อภาษี คันนี้ต่อภาษีคันนี้เข้าขนส่งได้ปกติทั่วไปเลยนะใครซื้อคันนี้ไปนะครับ นัดโอนที่ขนส่งได้เลยขนส่งจตุจักรนัดโอนได้เลยสบายๆนะ ด้านข้างตัวนี้ไฟเลี้ยวนี่นะครับผมก็เบิกใหม่ให้นะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันเหลืองหมดแล้วอันนี้เบิกใหม่ให้เลยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่นะแล้วก็ล้อตัวนี้นะครับเป็นยางสัปดาห์ที่26ปี20อันนี้ผมสั่งใหม่มาเหมือนกันล้อเนี่ยทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ล้อเป็น TE37 นะขอบ18ให้ยางมาอยู่ที่235 40 R18 แล้วล้อตัวนี้รับประกันโครงสร้างถึง10ปีเต็มๆอันนี้มีใบรับประกันเรียบร้อยนะสำหรับตัวล้อชุดนี้นะครับแล้วตัวจานเบรกนี่ก็เป็นเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นจานเบรกที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เซาะร่องนะจะได้แบบเบรกดีๆหนึบๆขึ้นกว่าเดิม สวยงามตัวนี้โอ้โหสีโคตรโดนสีสวยมากแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะ มีซันรูฟมาให้เรียบร้อย ยางซันรูฟเนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน อันนี้เปลี่ยนยางซันรูฟมาหมดแล้ว ตัวท็อปไม่ท็อปดูอย่างไรทุกคน มันมีตัวแบบไม่ซันรูฟก็มีนะครับ มีตัวแบบว่า เบาะเป็นเบาะผ้าก็มี แต่ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีแดงดำ ซันรูฟแท้ท็อปสุด แล้วเป็นรถไทยอีกต่างหากทุกคนโหหายาก บอกไว้ให้ มา เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน นี่ เรามาดูแมทอาร์คหน่อย ประตูก็นี่แบบเดิมเลยนะครับมาสไตล์ของ Mazda นะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ เห็นไหม ไม่มีโดน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับคันนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ยังไงสวยๆเลยดูดิ โอ้โห ดูแผงประตูข้างทุกคน เนียบเนียบกริบกริบไม่มีรอย ไม่มีรอยจิกรอยข่วน คันนี้สวยมาก คือสภาพเนี่ย มันเป็นรถปีเก่า มันเป็นปี 2004 รถเกือบ 20 ปีแล้วเนี่ย สภาพแบบนี้หาได้ยากมากๆเลยนะ ดูถังน้ำมันล้อนี่คือเบิกใหม่หมดเลย นี่ ท่อผมก็ทำใหม่ให้นะครับ ตัวนี้ท่อที่ทำมาจาก พี่อาร์ตท่อซิ่งนะทุกคน ท่อทำมาใหม่ให้หมดเลยนะ แต่เป็น slip-on นะ นี่ ทะเบียนอยู่ครบนะครับ ทะเบียนเดิมของมันเลย แล้วไฟท้ายใสๆกริบกริบใหม่ๆแบบนี้ อันนี้ไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานะ ไฟท้ายเดิม นี่ดูดิ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ เปิดมาปุ๊บ โอ้โห พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังทุกคน ใส่ของได้เยอะนะเนี่ย ผมบอกไว้ให้ดูดิ ใส่ของได้โคตรเยอะเลย ดูดิ มีถาดข้างหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ ใส่ของมาเยอะมาก นี่ ใส่ของได้เยอะ ใส่ของได้ราวๆสัก 150 ลิตรนะสำหรับรถสปอร์ตนะ โอ้โห สวยว่ะคันนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ดูกระจกนี่ของเดิมหมดเลย นี่กระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมโรงงานหมดเลยนะ นี่เรามาดูด้านข้าง เห็นไหม ภายในเนี่ยมันเป็นเบาะแดงดำทุกคน นี่ ภายในมันเป็นเบาะแดงเบาะดำแบบนี้นะครับ ดูเป็นอาร์คหน่อย ดูดิ สวยปะล่ะ สวยงามโธ่ อาร์คอยู่ครบนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากแน่นอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ปกติด้วยนะครับ มา ดู ใต้ฝาโปร่งหน่อยนะครับว่า เป็นเครื่องเดิมหรือเปล่า โอ้โห สวยจริงคันนี้ ทำสีมาให้ใหม่ๆกริบๆเลย นี่มาดูเครื่องยนต์ เห็นไหม บางคนเนี่ยบางคันเนี่ยบอกให้นะทุกคนบางคันเขาไปติดเครื่องเจมาเลยนะไม่ใส่เจมาเลยนะบอกหูใส่เจมาทำไมเสียเปล่าๆนะนี่มาดูเพจ นี่ครับ เพจเดิมจากโรงงานเห็นไหม ก็จะมีแบบรอยแตกลายงานหน่อยๆนะนี่คือแบบความ original ของเขาเลยนะครับตัวนี้ไม่มีตัดต่อสวมซากแน่นอนนี่ดูด้านล่างตรงนี้ เห็นไหม ซอกเดิม เดิมหมดเลย สวยมาก นี่ นะครับซอกในเดิมหมดนะครับแต่มันพ่นสีมานั่นแหละนะเพราะมันอาบน้ำมา นี่แต่ว่าสีเดิมเห็นไหมว่ามันจะเป็นสีบรอนซ์ ดูคันหน้าเดิมครับคันหน้าผมไม่ได้พ่นนะ ผมจะเน้น ให้มันเดิมๆที่สุดนะครับ คันหน้าไม่ได้พ่นโครงสร้างหลักเนี่ยผมจะไม่ได้พ่นสี แต่ให้เห็นแบบเดิมๆดูดิ กริปมากคันนี้โหเครื่องยนต์แบบ โหสภาพนี้หายากมากๆนะทุกคนตัวนี้ดูใต้ฝาโปร่งเห็นปะ มีเบอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบเลย เห็นนะ เบอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับตัวนี้ผมจะไม่ได้แบบว่า เอาแกะออกนะเพราะเสียดายของเดิม แต่คือพ่น ด้านนอกเอาแต่ตรงนี้เอาเหมือนเดิมไว้ เป็นไงโอ้โหเนียนกริบ ไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรครับ อะไรกันทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ Mazda RX-8 ตัว TOP ที่สุดคันนี้แล้วนะครับก็ดูยังไงนี่มีซันรูฟมาให้นะครับนี่ตัว TOP ที่สุดมีซันรูฟเกียร์เป็น Paddle Shift นะครับเป็นแดงดำเบาะหนัง นี่เป็นหนังเลยนะครับแล้วเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะ bucket เบาะ seat แบบนี้นะครับเป็นแดงดำด้วย นี่ แล้วตัวนี้เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านี่เป็นไง เบาะ
มีสัญลักษณ์โรตารี่ด้วย
ปรับไฟฟ้าทุกคนนี่ แล้วคันนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ 142,228 กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นไงวิ่งโคตรน้อยนะครับตัวนี้วิ่งน้อยมากแล้วดูหน้าปัดเรือนไมล์นี่นะฮะเห็นไหมครบเลยโคตรหล่อสวยงามมากๆนะครับตัวนี้ นี่แล้วดู detail ของพวงมาลัยทุกคนไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยถลอกเลยปุ่มเนี่ยยังดีอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ก็ยังเงาวาบเลยเห็นไหม ตัวนี้เห็นไหม อยู่ครบเลย นี่ Cruise Control นะครับตัวนี้เป็น Cruise Control นะ นี่ โอ้โหรถปี 2004 มี Cruise Control มาให้แล้วนะครับเรียบร้อย
เสียงบูธ
ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Push Start นะทำเพิ่มมาให้นะครับก็สามารถกด Start ได้นะครับตัวนี้แล้วปุ่มเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับแสงเรื่องของเรือนไมล์นั่นเองนี่แล้วก็ DSC off นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม ไฟตัดหมอกนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับเรื่องของระดับไฟสูงต่ำของไฟหน้ารถได้เลยทุกคน ดูสล็อตแอร์มีมาให้นะครับ4สล็อตนะด้านหน้า แล้วเครื่องเสียงของคันนี้เป็นของ Bose ทั้งหมดเลยนี่ลำโพงเป็น Bose นะครับ ให้มาดีนะตัวนี้ตัวท็อปให้มาดีนะให้มาเยอะมากๆนะครับและแดชบอร์ดด้านบนเป็น hard นะครับ นะแต่ว่าตรงนี้เป็น soft touch แอร์แบ็กนะครับมีด้านหน้าเนี่ยมี4ลูกเลย แอร์แบ็กคันนี้นะครับด้านหน้า4หลัง2นะครับเพราะว่าคันนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด6ตัวนั่นเองมี6ลูกเลยหน้า4หลัง2โอ้โห ครบเลยนะและตัวนี้นะครับทุกคน หน้าจอนี่เป็น Pioneer ด้วยนะสามารถเปลี่ยนหน้าจอเป็น Android ได้เลยนะคันนี้เปลี่ยนหน้าจอเป็น Android ได้เลยมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้แล้วแอร์เนี่ยสามารถปรับเป็น auto ได้ด้วยปรับอุณหภูมิเป็น auto ได้เลยนะครับนี่ก็ดูด้านบนนี่นะครับเห็นไหมแอร์สามารถปรับเป็นอุณหภูมิเป็น auto ได้เลยเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีที่ใส่เหรียญช่องเขี่ยบุหรี่อะไรเงี้ยนะแล้วก็จะมีช่อง power outlet 1 จุดนะครับตัวนี้ เกียร์เราสามารถเล่น shift เกียร์จากพวงมาลัยก็ได้หรือว่าเล่น shift เกียร์จาก ตัวหัวเกียร์เลยก็ได้นะครับแบบนี้ เบรกมือก็โอ้โห สไตล์ Mazda RX-8 เลยนะแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ2ที่นะสามารถสไลด์ปิดได้แบบนี้เป็นที่พักแขนได้เลยเป็น soft touch ด้วยและดู center ตรงกลางเห็นไหม โอ้โห เนียนมากนะครับ นี่คันนี้รับประกันนะเรื่องของล้อแม็กนะ รับประกันโครงสร้าง10 ปีรับประกันงานสี1 ปีเห็นไหม มีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเปิดซันรูฟให้ดูก่อน ปึ๊บเป็นไงยังใช้ได้งานยังใช้งานได้จริงนะครับนี่ ปิดเหมือนเดิมแหมเป็นไงโอ้โหดูดิทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ นี่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเนียบแค่ไหนสวยงามแค่ไหนดูหูแผงข้างนี่ยังดีอยู่เลยไป อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ Mazda RX-8 คันนี้นะทุกคนดู โอ้โหยังการถแคบ กระบะแคบ เปิดได้ด้วย ยังไงตรงนี้ เปิดได้ด้วยนะตรงนี้ก็เท่เลย นี่ตอนนี้มีแอร์แบ็กนี่มีแอร์แบ็กมาให้นะครับโอ้โหเบาะดูหนังดูแผงหุ้มหนังด้านข้างใหม่กริปเลยนะครับคันนี้แล้วตัวนี้นะครับ legroom ผมเหลือด้วยนั่งพอดีเลยนะแล้วผมตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่ใช่ว่าเห็นว่านั่งไม่ได้นี่นั่งได้สบายเลยนะเนี่ยดู headroom ดิพอดีเป๊ะไม่เหลือหรอกแต่พอดีเลยเห็นปะโอ้นั่งสบายคันนี้ผมนั่งแบบชิวๆได้เลยนะครับสบายเลยคันนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะเรียบร้อยเห็นไหม แล้วดูเปิดมาปุ๊บมีที่วางของมาให้นะครับเป็นกำมะหยี่ด้วยนะเห็นปะเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะครับนี่เยี่ยมเลยแล้วตรงนี้ ก็สามารถเปิดได้นะครับ นี่เห็นไหม เปิดใส่เก็บของได้หยิบของด้านหลังได้นะครับนี่มีช่องใส่ของให้ตรงนี้อีกต่างหาก เห็นไหมโอ้โหโคตรอเนกประสงค์เลยเป็นรถสปอร์ตที่แบบว่าน่าเก็บมากคันนี้ โอ้ยนั่งใช้ได้เลย อยากลองขับแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไป test drive คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะแรงแค่ไหนไป อะไรกันทุกคนเดี๋ยวเราลอง test drive rx-8 คันนี้ดีกว่านะทุกคนว่า จะเป็นอย่างไรครับอัตราเร่งนะ เครื่อง 1.3 โรตารี่ เสียง เย็ดโต้ โอ้ย มีขูดเล็กน้อยนะ นี่เตี้ย ต้องเติมน้ำมันก่อน ไม่เติมน้ำมันเดี๋ยวหมด เดี๋ยวน้ำมันหมด ปิดสลูปหน่อยร้อน จริงๆก็ไม่ร้อนมากหรอก แดดล่มๆ V Power 300 ครับ V Power 95 เท่านั้นนะ ขับรถแบบนี้ก็จริงๆอ่ะมันควรจะเติม 95 เบนซินล้วนนะครับจริงๆนะจริงๆควรจะเติม 95 เบนซินล้วนแต่ว่า เติมแค่95 V Power ของ Shell ก็พอแล้ว เติมได้มันเติมได้หมด เพราะฉะนั้นเราก็จะมีน้ำมันไปแซดแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปเอียงเวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเอียงอะไรมันมากนะทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ได้เตี้ยอะไรขนาดนั้นนะ เพราะผมทำไว้แบบไม่ได้เตี้ยมากเอาไว้แบบขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวัน เสียงแบบโอ้โห โรตารี่นะ ใช้ได้ขับสนุกอยู่ นะก็ไม่ถึงกับ แบบไอ้นี่มาก ไม่ถึงกับแบบว่า กระโชกโคกฮากอะไรมากนักนะครับก็ขับแบบ เน้นเอาสนุกอ่ะขับได้ทุกวันพวกนี้นะครับขับได้ทุกวัน ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแรงจัดจ๋าเหมือน370อะไรอย่างนั้นนะ ใช้ได้ทุกวันก็ดี handling ดีนะผมว่า ช่วงล่างเนี่ยความที่เขาเป็น Mazda เนี่ยมันก็หนึบอยู่แล้วแหละนะช่วงล่างนี่ก็ไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเลยเพราะหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปยางใหม่แม็กใหม่เรียบร้อยแล้วแม็กก็รับประกันเยอะนะครับรับประกันถึง10 ปีเต็มๆนะโครงสร้างนะและรับประกันสี1 ปี นะแล้วตัวนี้เนี่ย ช่วงล่างมันโอเคนะผมว่า ไม่มีแบบ ออดแอดออดแอดเลยนะ โหได้ขับสนุกว่ะขับสนุกขับมันมาก โอ้โหชอบเลยนะอย่างเงี้ยซื้อราคาแบบเบาๆชิลๆผ่อนสบายๆ มีรถยุค 90 อยู่ในบ้านสักคันหนึ่งนะเวลาขับไปไหนมาไหนครับไป meeting อะไรอย่างเงี้ยก็เยี่ยมเลย นี่ขอแซดอีกทีหนึ่งโอ้โห แต่ว่าต้องแบบถ้าเกิดจะ เน้นแรงๆหน่อยก็ปรับ paddle shift นะใส่ shift เกียร์ได้เลย นี่ เดี๋ยวลองมาดูดิว่าเข้าโค้งเป็นยังไง หนึบอยู่แล้วยางใหม่ขนาดนี้โช้คก็ยังดีนะ นี่ โอ้โหช่วงล่างแม่งโคตรเลย เสียง โวยวายจังเลยเสียง เป็นไงมันนะขับโคตรมัน นะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะขึ้นห้อยได้หรือเปล่านะเพราะผมใส่สเกิร์ตมานะอาจจะขึ้นลำบากแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้นนะเอาจริงเพราะมัน ขึ้นลำบากอะผมไม่มีตัวรองไม่มีตัวรอง ยางรถนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อะไรครับทุกคนครับ ก็บอกแล้วนะฮะ <laughs> ว่าต้องลองดูก่อนว่าขึ้นได้ไม่ได้แต่สรุปแล้วเนี่ย ตัวห้อยมันขึ้นได้ข้างหลังนะ มันเข้ามาได้แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย เข้าไปไม่ได้ทุกคนคือหมุนลงสุดแล้วก็เข้าไม่ได้ผมไม่มีตัวรองไม่ให้หรอกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน มีตัวรองฐานล้อนะแล้วก็ผมก็ถอยรถเข้าไปเนี่ย อันเนี้ยก็สอดหอยขึ้นเข้าไปได้แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ซื้อตัวรองมาเพราะฉะนั้นแล้วคันนี้ก็ถอดสเกิร์ตไม่ได้ด้วยถอดโคตรยากขี้เกียจถอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่างมันแล้วกันนะเราก็ไม่ต้องไปดูกันสักคันนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ทุกคนไป เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Mazda RX-8 คันนี้นะครับปี 2004 เครื่องยนต์โรตารี่เดิมๆนะครับเป็นรถไทยด้วยแล้วเป็นตัวท็อปอีกต่างหากแล้วใครที่จะซื้อคันนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าราคามันอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นตัวนี้เป็นราคาพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคันนี้ใครหลายๆคนบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าจัดได้นะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้แต่ใช้เงินออกรถเนี่ยใช้เงินดาวน์รวมทั้งหมดเนี่ยราวๆสัก 170,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จัดได้เลยใช้เงินดาวน์ประมาณ 170,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะแต่สำหรับใครที่จะซื้อเงินสดก็ได้เลยโทรกิ้งกังมาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ตัวนี้ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้ซื้อเงินสดแล้วกลัวจะโอนไม่ได้ โอนเงินมา 50% เดี๋ยวผมโอนให้ก่อน นะโอนให้เป็นชื่อลูกค้าเลยพอโอนเสร็จปุ๊บผมจะส่งเนี่ยเล่มที่โอนเป็นชื่อลูกค้าแล้วเนี่ยให้ดูแล้วผมจะขับไปส่งให้ถ้าผมไม่โอนให้ดูเนี่ยขอเงินคืนได้เลยทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่มั่นใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิดีโอคอลตอนผมกำลังโอนอยู่ที่ขนส่งให้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้อย่างที่บอกเงินดาวน์เนี่ยอยู่ที่ 170,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับรถปีเก่าๆแบบนี้แล้วน่าเก็บเป็นรถที่ต้องเก็บแล้วอ่ะใช่ไหมตัวนี้เป็นรถแบบ มันต้องเก็บไว้อยู่ในโรงรถที่บ้านแล้วทุกคนแล้วดอกเบี้ยก็ อยู่ที่ราวๆ 8% นะครับตัวนี้เป็นดอกเบี้ยตามปกติของรถปีเก่าอยู่แล้วดอกเบี้ย 8% นี้ก็ผ่อนอยู่ไม่กี่บาทหรอกนะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก ประมาณ 10,000 บาทนะอยู่ที่60งวด ดอกเบี้ยมีเรทเดียวเลยนะครับ 8% 60 งวดนะครับ ก็ผ่อนประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นเองแล้วใครที่สนใจคันนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ID Line อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะทุกคนสำหรับ EP นี้นะใครถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com